รู้หรือไม่คะว่ายุงก้นปล่องวางไข่ที่ไหน ยุงก้นปล่องนะคะ เป็นพาหะนำโรคที่สำคัญของโรคไข้มาลาเรียค่ะ แล้วสถานที่ที่เจ้ายุงก้นปล่องนะคะ ชอบไปวางไข่มากๆเลยก็คือแหล่งน้ำสะอาดค่ะ เหมือนกับยุงลายเลยใช่ไหมคะ แต่ว่ายุงก้นปล่องนะคะ ชอบแหล่งน้ำสะอาดที่อยู่ตามธรรมชาติค่ะ แหล่งน้ำสะอาดที่ไหลช้าๆ มีร่มเงา อยู่ตามป่า ตามเขา หรือว่าบ้านหลังไหนนะคะ ที่ตั้งอยู่ใกล้บริเวณป่า บริเวณเชิงเขา และมีน้ำขัง ยุงก้นปล่องก็ชอบค่ะ ยุงก้นปล่องจะวางไข่ในน้ำโดยตรง เป็นฟองเดี่ยว ลอยบนเหนือผิวน้ำ ไข่ของยุงก้นปล่องนะคะ จะใช้เวลา สองถึงสาม วันก็จะฟักเป็นลูกน้ำ หลังจากนั้นอีกประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน ก็จะเป็นตัวโม่ง และตัวเต็มวัยค่ะ หากใครนะคะมีที่พักอาศัยอยู่ในป่านะคะ หรือว่าใกล้บริเวณเชิงเขา หรือว่าพักอยู่ในไร่นะคะ ก็ต้องคอยสอดส่องดูแลรอบบ้านนะคะ ไม่ให้มีแหล่งน้ำขัง เพื่อที่จะไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงก้นปล่องค่ะ อย่าลืมนะคะว่าไข้มาลาเรียรู้เร็ว รักษาเร็ว หยุดการแพร่โรคได้เร็วค่ะ